ประเทศจีนนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของธรรมชาติที่มีความสวยงามแปลกตาและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับที่ไหนในโลกนะครับถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครหลายคนบอกเลยว่าต้องไปสัมผัสต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งในชีวิตก็คือจางเจียเจี้ยครับหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของหุบเขาอวตารสำหรับจางเจียเจี้ยถือเป็นวนอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของจีนครับและยังได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วยถ้าพร้อมแล้วพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจางเจียเจี้ยพร้อมกันครับ
ลิฟต์นี้มีความสูงถึง 335 เมตรนะคะ จากข้างล่างถึงข้างบนที่ยอดเขาใช้เวลาเพียงแค่ 88 วินาทีเท่านั้นค่ะ ยอดเขาที่อยู่ด้านหลังเย็นนี้นะคะ ก็คือต้นแบบของภูเขาลอยฟ้าในหนังเรื่องอวตารนั่นเองค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยที่มาจีนแล้วก็มาจางเจียเจี้ยด้วยค่ะ
วันนี้มาแล้วรู้สึกอย่างไรคะ
สวยมากค่ะ หนาว <laughs> ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางสำรวจวนอุทยานจางเจียเจี้ยมหัศจรรย์ของมณฑลหูหนานของจีนค่ะเราจะเริ่มต้นจากลิฟต์ outdoor ที่สูงที่สุดในโลกนี้นะคะก็คือไปลงเทียนที่นั่นเองค่ะและเย็นจือจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปโดยสารลิฟต์ที่มีความสูงถึง 335 เมตรนะคะขึ้นไปที่ยอดเขาไปชมทิวทัศน์ที่สวยงามอลังการพร้อมกันค่ะ ก่อนที่จะขึ้นลิฟต์นะคะเราจะได้ชมยอดเขาที่อยู่ด้านหลังค่ะตั้งตระหง่านเหมือนทหารผู้กล้าหาญที่กำลังเข้าแถวรอรับคำสั่งค่ะเคยมีคนนับดูแล้วพบว่ามีทั้งหมด 48 ยอดเขาดังนั้นที่นี่จึงถูกตั้งชื่อว่าแม่ทับหิน 48 ค่ะดูยิ่งใหญ่อลังการมากทีเดียวเลยค่ะ
ลิฟต์ไปหลงเทียนทีมีความสูงแนวดิ่งถึง 335 เมตร นับเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของจางเจียเจี้ย ลิฟต์นี้ใช้เวลาเพียง 88 วินาทีเท่านั้นในการพานักท่องเที่ยวจากเชิงเขาสู่ยอดเขา ได้รับการบันทึกในกินเนสบุ๊กว่าเป็นลิฟต์กลางแจ้งที่สูงที่สุดในโลก ตัวลิฟต์มีการออกแบบใช้กระจกที่โปร่งใสทั้งภายในและภายนอก นักท่องเที่ยวสามารถชมทิวทัศน์อันงดงามของภูเขาได้ขณะที่โดยสารลิฟต์
ขณะนี้นะคะพวกเรากำลังอยู่ในตู้ลิฟต์ไฟลงเทียนทีที่ขึ้นไปสู่ยอดเขาอย่างรวดเร็วค่ะพร้อมแล้วเลยยังคะทุกท่านอีกไม่กี่วินาทีนะคะพวกเราก็จะได้เห็นถึงทิวทัศน์ที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจแล้วก็ได้สัมผัสถึงมหัศจรรย์ที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติและเทคโนโลยีอย่างลงตัวค่ะ ตรงข้ามอยู่ที่หน้ากระจกก็คือแม่ทับหิน 48 ยอดเขานะคะลิฟต์นี้ความสูงถึง 335 เมตรนะคะ จากข้างล่างถึงข้างบนที่ยอดเขาใช้เวลาเพียงแค่ 88 วินาทีเท่านั้นค่ะ ลงมาจากลิฟต์ไปลงเทียนที่นั่งรถ shuttle bus อีกไม่นานนะคะ เราก็ได้มาถึงเขตท่องเที่ยวที่ชื่อว่าหยวนจาเจี้ยที่นี่ล้อมรอบโดยภูเขาที่มีรูปทรงแปลกตามากมายนะคะ ยอดเขาที่อยู่ด้านหลังเย็นนี้นะคะ ก็คือต้นแบบของภูเขาลอยฟ้าในหนังเรื่องอวตารนั่นเองค่ะ
เขตท่องเที่ยวหยวนจาเจี้ยมีคำกล่าวว่าไม่ได้มาถึงหยวนจาเจี้ยเหมือนไม่มาถึงจางจาเจี้ยที่นี่เป็นบริเวณที่มีภูเขารูปลักษณ์อันหลากหลายมากเป็นพิเศษและยอดเขาที่ชื่อเฉียงคุนจู้หรือเสาหลักแห่งฟ้าอันยิ่งใหญ่นี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์อวตารค่ะทำให้ทั่วโลกได้รู้จักความอลังการของภูเขาจางจาเจี้ยได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
เวลาเดินเที่ยวในวนอุทยานนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถนั่ง shuttle bus ไปยังจุดชมวิวต่างๆ ที่นี่เขาให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ โดยได้ยินว่า shuttle bus ที่นี่อีกไม่นานนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดทำให้การนำความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันก็ได้มีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมด้วยค่ะ
จากหยวนจาเจี้ยโดยสาร shuttle bus ไปยังเขตท่องเที่ยวเทียนจื่อซานซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฐานะราชาแห่งป่าหิน ทุกพื้นที่ของป่าหินที่นี่เปรียบเสมือนภาพวาดภูเขาและสายน้ำถ่ายทอดความงดงามของธรรมชาติและในเทียนจื่อซานนะคะเยนจือยังได้พบคณะนักศึกษาไทยที่มาเที่ยวชมวนอุทยานจางจาเจี้ยด้วย
เป็นครั้งแรกเลยที่มาจีนแล้วก็มาจางเจียเจี้ยด้วยค่ะก็คือจางเจียเจี้ยเนี่ยเป็นสถานที่ที่แบบว่าดังมากอยู่แล้วในไทยอะค่ะคือว่าถ้ามาจีนนี่คือต้องมาจางเจียเจี้ยเลยแล้วก็เหมือนกับว่าในช่องทางพวก ยูทูบเบอร์หรือว่าพวกแบบเลมอนเอกอะไรพวกนี้เขาก็จะบอกว่าถ้ามาจีนเนี่ยต้องมาที่จางเจียเจี้ยค่ะ
วันนี้มาแล้วรู้สึกอย่างไรคะ
สวยมากค่ะหนาว <laughs> ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้
โดยสารรถกระเช้าของภูเขาเทียนจื่อซานเรากำลังจากยอดเขาลงไปยังเชิงเขาอย่างสะดวก ทิวทัศน์ที่เห็นรอบตัวเหมือนภาพวาดแผนยักษ์ใหญ่เทือกเขาที่มีรูปทรงอันหลากหลายสมต่างสลับกันไปมีเมฆหมอกลอยเคลื่อนผ่านก้อนหินที่โดดเด่นราวกับกำลังทะยานขึ้นจากพื้นดินไปสู่ท้องฟ้าทำให้ผู้คนทึ่งใจกับความสวยงามอลังการของธรรมชาติ ภูเขาเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นมหัศจรรย์ของธรรมชาติเท่านั้นและยังเป็นลายเซ็นที่ไม่เหมือนใครของเมืองจางจาเจียด้วย วนอุทยานจางเจียเจี้ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1982 เป็นวนอุทยานระดับชาติแห่งแรกของจีน มีพื้นที่ทั้งหมด 48.1 ตารางกิโลเมตร โดยวนอุทยานจางเจียเจี้ยมีชื่อเสียงในด้านภูมิประเทศ ป่าไม้ยอดเขาที่มีเอกลักษณ์ และนิเวศวิทยาแบบดั้งเดิม มีภูเขาที่มีรูปทรงแตกต่างกันหลายพันลูก ยอดเขาและเสาหินทรายเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ยอดเขาแปลกตา 3,000 ยอด และลำธารสวยงาม 800 สาย ภายในวนอุทยานมีอากาศบริสุทธิ์และพืชพันธุ์อันเขียวชอุ่ม ทำให้ที่นี่เป็นออกซิเจนบาร์ธรรมชาติที่หายาก ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า ถ่ายรูป วาดภาพ หรือสัมผัสความเงียบสงบของธรรมชาติ สถานที่แห่งนี้สามารถนำมาซึ่งประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมให้กับผู้ที่เข้ามา เมื่อเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1992 วนอุทยานจางเจียเจี้ยถูกจัดอยู่ในรายชื่อมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของยูเนสโก
ที่นี่เป็นออกซิเจนป่าในวนอุทยานจางเจียเจี้ยค่ะ อัตราการปกครองด้วยป่าไม้ในที่นี่นะคะ สูงถึง 98% เลยทำให้เมื่อเดินเล่นที่นี่หายใจลึกๆ มีความสดชื่นมากเป็นพิเศษเลยค่ะ
หลังจากได้เพลิดเพลินกับเทียวทัศน์เทียนจื่อซานแล้ว สถานีต่อไปเรามาถึงออกซิเจนบาร์ที่นี่มีอากาศสดชื่นเต็มไปด้วยไอออนลบ จึงเหมือนกับเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติอันยักษ์ใหญ่ มาถึงที่นี่ทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ได้สัมผัสถึงความสงบสุขที่ธรรมชาติมอบให้กับมนุษย์อย่างเต็มที่ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมของจางเจียเจี้ยก็แยกไม่ออกจากการที่ประเทศจีนให้ความสำคัญด้านการอนุรักษ์ระบบนิเวศ
ลำธารสายนี้มีชื่อว่าจินเบียนซีหรือว่าลำธารเซ่ทองค่ะ ที่นี่ล้อมรอบด้วยภูเขาที่สูงชัน มีความยาว 7.5 กิโลเมตรนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหุบเขาที่สวยที่สุดในประเทศจีนค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
การเดินทางสำรวจวนอุทยานจางเจียเจี้ยครั้งนี้ ปิดฉากลงด้วยป้ายสุดท้ายคือลำธารจินเบียนซีค่ะ น้ำใสสะอาดจนมองเห็นถึงพื้นลำธาร ก้อนหินริมลำธารมีรูปร่างหลากหลายไม่ซ้ำกัน และต้นไม้เขียวขจีที่เรียงตามสองข้างทาง ขณะที่เดินเล่นไปตามลำธารจินเบียนซี ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเวลาได้ผ่านช้าลงไป การเดินทางครั้งนี้ทำให้เยี่ยนจือได้สัมผัสถึงเอกลักษณ์ของธรรมชาติของจีนอย่างลึกซึ้ง จางจาเจี้ยไม่เพียงแต่เป็นสมบัติอันล้ำค่าของจีน แต่ยังเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกด้วย ภูเขาแต่ละลูก แม่น้ำลำธารแต่ละสาย เต็มไปด้วยเรื่องราวและจิตวิญญาณ ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อเสียง อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ตลอด4ฤดูกาลของปี มีทิวทัศน์และเสน่ห์ที่แตกต่างไม่เหมือนกัน ต้อนรับเพื่อนๆจากทั่วโลกเข้ามา
เรื่องราวความน่าสนใจของจางเจียเจี้ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ สัปดาห์หน้าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่ประตูสู่สวรรค์ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ 14:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้สวัสดีครับ